สวัสดีสวีดัสวันพฤหัสบดี วันนี้น้องๆกำลังอยู่กับคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก คนคนนี้ มีเงินในเกมทั้งหมด 49 ล้านล้านล้านเฮ้ย ใครวะ ด้านหลังอะ เจ้าจะมาชิงตำแหน่งข้าไม่ได้นะ ไอ้เจ้า candy ยังไม่ได้ติดสถานะอะไรทั้งนั้น นี่ดูที่ลองเข้ามาใกล้ดูทุกคน
เฮ้ย เอ้ยเจ้าจะเฮ็ดหยังอ่ะเอ้ย เฮ้ย หายตัว
เฮ้ย แรงมาก เขาคงยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
พูดอะไรของมึง
เขาคงยังไม่รู้สินะว่าเขาอยู่กับใคร
สำหรับใครที่ดูจนถึงตรงนี้
เม้นชื่อไว้น้องๆคือผู้โชคดี ที่จะได้รับผล candy ดีใจกับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะคะตื่นเต้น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 ตอนไหนจะครบเนี่ย
มีทั้งดิสโก้ มีทั้งราชินี มีทั้งจิ้งจอก มีทั้งแรคคูน
รอน้องๆอยู่นะจ๊ะ พี่หวังว่าน้องๆเห็นคลิปนี้แล้ว จะช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe ฝากกดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งขอบคุณนะคะที่กดติดตาม เรามาเจอกันในวันกิจกรรมนะคะ จุ๊บ จุ๊บ